เออกูกำลังเปิดไลฟ์อยู่ แต่ว่า ไม่ได้เปิดกล้อง แล้วก็ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือระบบอะไร อ้าว มันมีคนคอมเมนต์เอาไว้ว่าหวัดดีครับพี่ หวัดดีครับได้ยินเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มัน ไม่รู้อ่ะมึงลองไปดูได้ไหม ได้ยินเสียงสองคนหรือได้ยินเสียงคนเดียวครับ มารุซุยบอกว่าได้ <laughs> อ๋อได้ยินคนเดียว เขาจะไปได้ยินเสียงมึงได้ไงกูไม่ได้ถ่ายออกหน้าจอตั้งไหนมันเป็นแบบกดปุ่มไลค์อ่ะกดอะไรไม่รู้กูกดมั่ว กดมั่วแล้วมันก็รันให้เลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีด็อกเตอร์โทคุ ดีมารุซุย ครับ สวัสดีน้องทำทรงโคตรตึงแต่ตายคนแรก สวัสดีครับ อันนี้เปิดเล่นๆนะครับ เดี๋ยวปิดละเดี๋ยวไปเปิดใหม่ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้มัน กูเปิดกูกดอะไรเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย มันแบบมันไลฟ์หน้าจอแบบหน้าจอดำๆอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ได้เปิดกล้องด้วย งงมากกดอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยว ปิดก่อนนะทุกคนไปละเดี๋ยวกลับมาใหม่ แล้วกลับมาใหม่กูก็กลับมาทำอะไรอ่ะ ไอ้แค่กูขี้เกียจออกดิสอ่ะกูอยากแบบ บรรยากาศใหม่อ่ะ มีพิธีกรสองคนไงไอ้เหี้ยเรียกพิธีกรเรียกซะดูดีเลย ไม่มีเสียงอ่ะมันกูพูดคนเดียวอ่ะ <laughs> ฮาว่ะ <laughs> เออพูดคนเดียวอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงอีกคนอ่ะ ได้ยินแต่เสียงไอ้เหี้ยเจ้าของช่องปัญญาอ่อนอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้ <coughs> เชื่อมอะไร อ๋ออ๋อกูเชื่อมแล้วกูเชื่อมแล้วแต่ ไอ้เหี้ยมันเสียงมันไม่ออกอ่ะ เออมันต้อง อัดหน้าจออัดเสียงอ่ะ แต่นี่มันแบบ เฮ้ยใครอ่ะ ทำไมเสียงไม่คุ้นเลยอ่ะ ใครอ่ะ ไอ้ป๋อเหรอ อ๋อไม่มีอะไรครับ ผมคุยใน Discord อยู่มันอาจจะสับสนนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวไปละไปละ กำลังเรียนรู้อยู่ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่